ลูกสาวแบบเล่นเกมแล้วก็พูดคำหยาบหมอก็เปิดประตูเข้าไปพอดีแล้วถามว่าลูกได้พูดอะไรหรือเปล่าเขาก็บอกว่าหนูพูดคำหยาบแม่ แล้วหมอก็ปิดประตูค่ะไม่ได้พูดอะไรหมอก็เดินออกมาเขาอะเดินมาถามหมอว่า แม่แม่ไม่อยากให้หนูพูดคำหยาบใช่ไหมเพราะหนูเลิกพูดได้นะแล้วหมอก็มองหน้าเขาค่ะแล้วก็บอกว่า มันไม่เป็นไรหรอกลูกแล้วเขาก็ร้องไห้ใหญ่เลยอะแล้วหมอก็เลยกอดเขาค่ะแล้วก็บอกเขาว่า ยาดา แม่ให้กำเนิดหนูมาเพื่อให้หนูได้ลองมีประสบการณ์และใช้ชีวิต ชีวิตนี้มันเป็นของหนู แต่แม่แค่ไม่ชินเฉยๆ เพราะแม่เคยเป็นคนที่พูดคำหยาบเหมือนหนูนี่แหละ รู้ไหมว่าทำไมแม่ถึงเปลี่ยนอะ เพราะแม่รู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่แม่ทำมาทั้งชีวิตอะมันทำให้แม่เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่แม่ไม่ได้อยากได้ แม่เจอแต่คนที่พูดจาไม่ดีใส่แม่ ไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าหรือว่าลับหลัง แล้วแม่อยากใช้ชีวิตเพื่อปกป้องตัวของแม่เอง แม่ก็เลยต้องเปลี่ยน เพราะแม่รู้ว่าการที่แม่พูดหยาบคายหรือว่าพูดจาไม่ดีใส่คนอื่น มันถือเป็นการไม่ให้เกียรติคนอื่น ไม่ให้เกียรติตัวเองด้วย มันไม่เกี่ยวกับว่าคนคนนั้นเขาพูดหยาบคายอยู่แล้วนะ ตอนที่แม่พูดหยาบคายแม่ก็ไม่ได้พูดหยาบคายกับทุกคน มันจะมีคนหนึ่งอะที่เขาไม่เคยพูดคำหยาบเลยอะเราก็จะไม่พูดคำหยาบกับเขาอะนึกออกไหม คำพูดทุกคำที่ออกจากปากหนู ส่งผลกระทบสะท้อนกลับมาถึงตัวหนูเสมอและหนูต้องเลือก